สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบ2ตัวบนนะครับเทียบชน2สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่า2สูตรนี้นะครับ มันจะเข้าหรือว่ามันจะไม่เข้านะครับเพราะว่าสูตรคำนวณนี้มันก็มีเยอะหลายสูตรนะครับ อาจจะเลือกถูกหรืออาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่ 1 ใช้หลักพันนะครับบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1สูตรที่2ใช้หลักพันนะบวก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ใน2ครั้งนะครับนี่คูณ2นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก5บวก1ทั้ง2สูตรจะมีตัวเลขสูตรละ4ตัวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรที่1เนี่ยจะเข้าก่อนนะครับสูตรที่2เนี่ย ยังไม่เข้านะครับ งวดแรกสูตรคำนวณได้3 4 6 7ใน4ตัวนี้จะมาครบทั้งหลัก10บนและหลักหน่วยบนนะครับ ผลรางวัลออก4 4 6นะ ก็เข้าเลข4กับเลข6นี่ถูก เป็นงวดแรกนะครับจะเข้าเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรที่1คำนวณได้1 2 4 5สูตรที่2คำนวณได้3 5 0 1ทั้ง2สูตรก็จะมาชนกันในงวดนี้นะครับ ตัวเลขแรกนะครับมีเลข1ที่เหมือนกันนะครับเลข2นะครับในสูตรที่2ไม่มีนะครับเลข4ก็ไม่มีนะครับแล้วจะมีตัวเลขที่เหมือนกันคือตัวสุดท้ายเลข5นะครับ ดังนั้นในงวดนี้จะมีตัวเลขที่เหมือนกันคือเลข1กับเลข5นะครับ ดังนั้นจะชนที่1กับ5ถ้ามันมี2ตัวแบบนี้นะครับ มันก็จับคู่ได้เลยนะครับคือ15หรือ51นะครับผลรางวัลออก951นะครับ5กับ1ก็มา10หน่วยบน ถูก นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกนะครับ6790สูตรที่2 2490เลข6นะครับสูตรที่2ไม่มีเลข7ก็ไม่มีนะครับเลข9เลข9เหมือนกันนะครับ เลข0ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นในงวดนี้ตัวเลขชนกันอยู่ที่เลข9กับเลข0นะครับ ชน 9 กับชน 0 แล้วผลรางวัลงวดนี้ออก 990 นะครับ 902 ตัวนี้ก็ครบเลยนะครับ ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย นี่นะครับ ถูกเป็นงวดที่ 2 นะครับ สูตรแรกเนี่ยเข้าเฉพาะ สูตรที่ 1 นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 6 7 9 0 สูตรที่ 2 7 9 4 5 นะครับ ตัวเลขแรกนะครับเลข6นะสูตรที่ 2 ไม่มีนะครับ เลข 7เหมือนกันนะครับ เลข 7 ก็เน้นไว้ก่อนนะครับ เลข 9 เหมือนกันนะครับ เลข 0 นะครับก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นงวดนี้ มีตัวเลขเหมือนกันอยู่เลข 7 กับเลข 9 นะครับ ดังนั้นได้เลข 7 กับเลข 9 มี 2 ตัวนะครับ ผลรางวัลดอก 097 นะครับ ตัวที่ชนเลข 7 กับเลข 9 นี่ก็มาครบทั้งหลัก 10 หลักหน่วยบนนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ 3 นะครับ ถ้าเทียบชนกัน 2 สูตรมาประจบกันก็จะเข้า 3 งวดติดนะครับ งวดถัดมานะครับ 4 5 7 8 กับ 5 7 2 3 เลข 4 นะครับในสูตรที่ 2 ไม่มีนะครับ เลข 5 เลข 5 นี่เหมือนกัน เลข 7 ก็มีเหมือนกันนะครับ เลข 8 เลข 2 เลข 3 เนี่ยก็ไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นงวดนี้ ตัวเลขเหมือนกันเลข 5 กับเลข 7 ได้เลข 5 กับเลข 7 ผลรางวัลออก 757 นะครับ เลข 5 เข้า 10 บนนะครับ เลข 7 ก็เข้าในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ 4 งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 เนี่ย 0134 สูตรที่ 2 7945 นะครับ เลข 0 นะครับไม่มีนะครับ เลข 1 ก็ไม่มี มีเลข 3 สูตรนี้ก็ไม่มีเลข 3 นะครับ เลข 4 ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่เหมือนกัน ดังนั้นงวดนี้ มีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่แค่ ตัวเดียวนะครับ คือได้เลข 4 ผลรางวัลออกเบิ้ลนะครับ ดังนั้นเลข 4 ก็จะเข้า 10 หน่วยนะครับ นี่มันได้ตัวเดียวนะครับ 013 อันนี้ 9795 นะครับ ดังนั้นมีเลข 4 ตัวเดียว ก็ถูกนะครับ เพราะว่ามันออกเบิ้ลนะครับ งวดถัดมานะครับ 6790 กับ 9167 เลข 6 นะครับ เลข 6เหมือนกันนะครับ เลข 6 เลข7เลข7เหมือนกันอีกนะครับ เลข9งวดนี้เหมือนกันอยู่3ตัวนะครับ งวดนี้เหมือนกันอยู่3ตัว คือ6 7 9นะครับ6 7 9ผลรางวัลออก9 7 9นะครับดังนั้นก็จะเข้าเลข9กับเลข7เนี่ย7กับ9ใน2ตัวนี้เข้านะครับ ก็ถูกอีกนะครับมาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่1เนี่ย2 3 5 6สูตรที่2 6 8 3 4นะครับเลข2ตัวแรกในสูตรที่2เนี่ยไม่มีนะครับเลข3เลข3นี่เหมือนกัน เลข5ไม่เหมือนนะครับเลข6เลข6เหมือนกันนะครับดังนั้นในงวดนี้จะมีตัวเลขเหมือนกันคือเลข3กับเลข6นะครับ มีเลข3มีเลข6ผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ ออก063นะครับ เลข3กับเลข6ก็เข้าใน10หน่วยบนนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามาแล้วสถิติ1 2 3 4 5 6 7 7งวดติดนะครับ ยังไม่รวมสูตรที่1ที่มันยังเข้านะครับ เดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16นะครับ กุมภาพันธ์นะครับว่าสูตรมาครบ2ตัวบนทั้ง2สูตร จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่1นะครับเอาหลักพัน เลข7บวก10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก6บวก3บวก6บวก3แล้วบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ3 9 27แล้วบวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ9 9 18บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข5ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก5นะครับ7ในบวก6ได้13 13บวก3ได้16นะครับ16บวก7ได้23 23ก็เป็น43 43นะครับมาบวก8นะครับ51 51 61 61ก็เป็น71นะครับ ได้71ดังนั้นได้เลข1เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันบวก1บวก2บวก1ดังนั้น1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 1 2 4 5นะครับ สูตรที่1ได้1 2 1 2 4 5นะครับ ใน4ตัวนี้จะมาครบหลัก10และหลักหน่วยบนในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับถ้าดูจากลายเก่าที่มันออกนะครับเห็นไหมงวดก่อน36งวดนี้หรือมันจะเป็น25นะครับมันตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมของงวดก่อนหรือมันจะไปทางอื่นตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สูตรมันอาจจะเข้าหรือหลุดก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับมาดูสูตรที่2ก่อนนะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เอาหลักพันเลข7บวกหลัก10บนเลข6บวกหลัก10ล่างเลข0บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง4บวก4ได้8บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง9 9 18สูตรนี้จะไม่มีบวกคงที่นะครับเท่ากับ7บวก6ได้13 13เนี่ยบวก6ได้19 19บวก8ได้27 27นะครับบวก8ได้35 35ก็เป็น45นะครับ ได้45ได้เลข5เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรบวก2บวก5บวก1ดังนั้น5บวก2ได้7 7บวก5ได้12 2บวก1ได้3ได้ตัวเลข5723นะครับ5723เป็นตัวเด่นในสูตรที่2คราวนี้เราก็จะมาดูนะครับตัวเลขที่มันเหมือนกันนะตัวแรกนะเลข1มีไหมเนี่ยไม่มีนะครับเลข2นะครับเลข2นี่เหมือนกัน เลข2เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เลข4ไม่มีนะครับเลข5นี่เหมือนกัน ดังนั้นจะมีตัวเลขเหมือนกันอยู่2ตัวคือเลข2กับเลข5ถ้ามาดูลายที่มันออกในงวดก่อนนะเห็นไหมครับ งวดก่อนที่ออก63เนี่ยในสูตรที่2นะครับในสูตรที่2ก็จะเข้าที่เลข6กับเลข3นี่นะครับงวดนี้ก็ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมคือ6ตำแหน่งเดิมคือ5กับ2เนี่ยนะครับงวดก่อนก็9กับ6นะครับ9 6 7นะครับมันเข้าแค่79นะครับ งวดนี้ชนเลข2กับเลข5นะครับ จะมาหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มันเด่น25นะครับนั่นก็คือตัวที่ผมฟันไว้ในงวดนี้นะครับ2ตัวบนนะครับงวดนี้เนี่ย ฟัน25นะเม็ดเดียวนะครับ ถ้าชุด3ตัวก็ดูตามนี้เลยนะครับตั้งแต่0ถึง9ก็เอาใส่ในชุด25ทั้งหมด ถ้างวดนี้ ตัวเลขมาตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ยังไงก็ต้องถูกนะครับยังไงก็ต้องถูกแหละ1คู่ในนี้ ใน3ตัวบนตรงๆชุดเดียวนะครับจะต้องมีถูก1ชุดนะครับ นี่ถ้าถูกถ้าออก25งวดนี้ก็ถือว่าโชคดียกช่องนะครับแต่ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับเป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมวิเคราะห์ไว้เท่านั้นนะครับถ้าท่านใดชอบ ก็ลองไปหาซื้อสลากดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบเลขที่ผมวิเคราะห์ไว้ ก็อาจจะเลือกในตัวใดตัวหนึ่งหรือสูตรใดสูตรหนึ่งในนี้เอาไปเป็นแนวทางนะครับอาจจะไปจับ72 73หรือ45หรือ41 15ได้หมดแล้วแต่คนจะเอาตัวไหนนะครับ แต่ผมดูแล้ว25คือเลขที่เด่นที่สุดนะครับ ขอให้มาก็แล้วกันนะครับขอให้มาก็แล้วกัน ถ้ามานี่ก็ถูกยกช่องเลยนะครับ25นี้นะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบแนวทางสูตรเด็ดๆของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมเอาไว้ได้เลยนะครับ สูตรดีๆเด็ดๆนี่ผมนำมาแบ่งปันให้ตลอดนะครับถ้าชอบ ก็แคปหน้าจอหรือ จดเอาไว้ก็ได้นะครับมันหรือจะรอดูในงวดนี้ก่อนก็ได้ว่ามันจะเข้าไหมนะครับ ท่านใดที่กดติดตามช่องผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ